เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินการขอเลื่อนวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่าน กระผม นายจักรพงษ์ภูจริต ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติการสอนนักเรียนออทิสติก รายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนกาฬสินธุ์วิทยานุกูล จังหวัดกาฬสินธุ์ สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ โดยได้เสนอขอเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูเชี่ยวชาญ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยการคิดค้น พัฒนานวัตกรรม และปรับเปลี่ยนให้คุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนสูงขึ้น โดยได้ดำเนินการตามขั้นตอน ซึ่งสามารถสรุปได้ดังนี้ โรงเรียนกาฬสินธุ์วิทยานุกูลจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นโรงเรียนเฉพาะความพิการที่จัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา และนักเรียนออทิสติก สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น สี่ร้อยห้าสิบสี่ คน จำแนกเป็นนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาจำนวน สามร้อยห้าสิบแปด คน และนักเรียนออทิสติกจำนวน เก้าสิบหก คน กระผมปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าศูนย์การเรียนรู้ และส่งเสริมการมีงานทำสำหรับนักเรียนออทิสติก และบุคคลที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ โรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูล จังหวัดกาฬสินธุ์ ตามประกาศจัดตั้งตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เห็นชอบสนับสนุนงบประมาณจากกระทรวงการคลัง โครงการสลากการกุศล ให้กับมูลนิธิคุณพุ่ม เพื่อใช้การดำเนินการโครงการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชน ที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ และบุคคลออทิสติก สู่การมีงานทำ จำนวนเงิน สี่สิบเก้า ล้านบาท ร่วมกับสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ โดยใช้พื้นที่โรงเรียนเฉพาะความพิการมีจำนวน แปด แห่ง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดตั้งหน่วยบริการ และให้ความช่วยเหลือบุคคลออทิสติก จัดตั้งศูนย์พัฒนาทักษะ และทักษะอาชีพ ที่มุ่งสู่การมีงานทำ ส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาบุคลากร และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับบุคคลออทิสติก และพัฒนาศูนย์ต้นแบบ และศูนย์เครือข่ายในส่วนภูมิภาค มูลนิธิคุณพุ่ม และสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ จึงได้ร่วมกันจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ และส่งเสริมการมีงานทำสำหรับบุคคลออทิสติก และบุคคลที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ในโรงเรียนเฉพาะความพิการจำนวน แปด แห่ง ได้แก่ โรงเรียนโสตศึกษาทุ่งมหาเมฆ โรงเรียนกาวิละอนุกูล โรงเรียนพิษณุโลกปัญญานุกูล โรงเรียนลพบุรีปัญญานุกูล โรงเรียนสุพรรณบุรีปัญญานุกูล โรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูล โรงเรียนอุบลปัญญานุกูล โรงเรียนสงขลาพัฒนาปัญญา กระผมในฐานะครูผู้สอนนักเรียนออทิสติก และในฐานะหัวหน้าศูนย์การเรียนรู้ จึงได้เล็งเห็นความสำคัญของการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนออทิสติก ซึ่งลักษณะของนักเรียนออทิสติก จะมีข้อจำกัดในเรื่องของภาษา การมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคม มีปัญหาด้านจินตนาการ ในบางคนมีอาการรุนแรง ถึงขั้นไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ ซึ่งโรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูล จังหวัดกาฬสินธุ์ จัดทำการเรียนการสอนนักเรียนออทิสติก ตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กระผมได้ทำการสอนในรายวิชาภาษาไทย เรื่องประโยค ได้พบปัญหาในการเรียนการสอนหลายประการ เช่น นักเรียนไม่สนใจในการเรียน ไม่มีความกระตือรือร้นที่จะเรียน ไม่สนใจกิจกรรมที่ครูให้ทำ มีพฤติกรรมหลีกเลี่ยงที่จะเรียน และที่สำคัญ นักเรียนไม่มีความเข้าใจในบทเรียน ไม่สามารถนำคำต่างๆมาเขียน หรือบางคนไม่สามารถพูดสื่อสารประโยคได้ เมื่อครูกำหนดคำให้แต่งประโยค ก็ไม่สามารถแต่งประโยคได้ อีกทั้งส่งผลให้นักเรียนพูดสื่อสารกับผู้อื่น ไม่เป็นประโยคที่เข้าใจ ทำให้อุปสรรคในการสื่อสาร ภาษาไทยเป็นเครื่องมือใช้สื่อสาร เพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกัน และตรงตามจุดหมาย ไม่ว่าจะเป็นการแสดงความคิดเห็น ความต้องการ และความรู้สึก คำในภาษาไทยย่อมประกอบด้วย เสียง รูป พยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ และความหมาย ส่วนประโยค เป็นการเรียงคำตามหลักเกณฑ์ของภาษา และประโยค หลายประโยค เรียงกันเป็นข้อความ และการจัดการเรียนการสอนรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก หน่วยการเรียนรู้ที่ สอง ประโยคและการสื่อสาร เรื่องการใช้ประโยคเพื่อการสื่อสาร กระผมได้วิเคราะห์สภาพปัญหาจากการร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี กับกลุ่มครูผู้สอนทุกคน ได้ลงความเห็นว่านักเรียนที่เรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีปัญหาด้านการใช้ภาษาไทย ทั้งการพูด การอ่าน การเขียน การเรียงคำในประโยคที่ผิดที่ผิดตำแหน่ง ใช้ภาษาในการสื่อสารไม่ชัดเจน จึงส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำ และภาษาไทยยังเป็นเครื่องมือ อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ในด้านการศึกษาภาษา จัดเป็นทักษะอันเป็นพื้นฐานนำไปสู่การเรียนวิชาอื่นๆ และจากการสังเกตพฤติกรรมการเรียนของนักเรียน เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน วิชาภาษาไทยพบว่านักเรียนส่วนใหญ่ขาดความกระตือรือร้นในการเรียนภาษาไทย โดยเฉพาะเรื่องประโยคเพื่อการสื่อสาร จากสภาพปัญหาดังกล่าว กระผมได้ศึกษาการเรียนการสอนภาษาไทย ที่เน้นให้นักเรียนมีส่วนร่วมและปฏิสัมพันธ์กับกิจการการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติ หรือกระบวนการจัดการเรียนรู้ Active Learning โดยกระผมจัดการเรียนรู้ ห้า ขั้น ได้แก่ ขั้นที่หนึ่ง ขั้นนำเข้าสู่บทเรียน กระผมจะให้นักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียน ก่อนที่จะเริ่มกิจกรรม ซึ่งในขั้นนี้กระผมจะทำการเชื่อมโยงความรู้เดิมที่เคยเรียนมาแล้ว ให้กับนักเรียนโดยวิธีที่หลากหลาย ขั้นที่สอง กิจกรรมการเรียนรู้ ในขั้นนี้กระผมจะเน้นให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนการสอน และให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมร่วมกันด้วยการทำงานกลุ่ม เป็นทีม มีการสรุปความคิดของกลุ่ม ขั้นที่สาม ฝึกฝนนักเรียน ซึ่งในขั้นนี้นักเรียนจะได้ร่วมกันทำกิจกรรมจัดการเรียนรู้ทุกคน ขั้นที่สี่ นำไปใช้กระผมให้นักเรียนนำความรู้เกี่ยวกับการใช้ประโยคเพื่อการสื่อสาร ไปใช้การเรียนและในชีวิตประจำวันอย่างถูกต้อง และขั้นที่ห้า ขั้นสรุป ในขั้นนี้นักเรียนจะร่วมกันสรุปบทเรียน และทำแบบทดสอบหลังเรียน จากการจัดการเรียนการสอนด้วยกระบวนการ Active Learning โดยให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนทุกขั้นตอนนั้น ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น และมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน รู้จักกระบวนการทำงานเป็นทีม และที่สำคัญเมื่อนักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ มีความรู้เกี่ยวกับการสื่อสาร และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างยั่งยืนต่อไป ขอบคุณครับ